อ่ะเรื่องสวัสดีครับผ
สวัสดีครับผ
ม
ม
ฮะวันนี้อยู่กับใคร โอ้คิดจะมาก็มา Dogtez Channel นะครับผม
Dogtez Channel ครับผมมากลับมาอีกแล้วกับช่อง Dogtez Channel เป็นช่องที่คนดูเยอะที่สุดในโลก
ใช่เพราะยอดวิวล่าสุดก็ประมาณ
3 ล้าน
3 ล้านกว่าภายในเวลา
3ล้านภายใน 3 นาที
3 นาที
ครับ
น่าจะมากกว่าพี่บี้มากกว่าช่องอื่นๆก็มาดิ
ใช่
ช่องผม number one อยู่ แล้ว
number one อยู่แล้วในความฝัน
ในความฝัน เอ้ยวันนี้มึงแปลกๆมึงใครล่ะ
เอ้า
มึงใครล่ะ
มึงใครอ่ะนี่ใครเนี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเจ้ยน้องพี่โจ้ครับผม
เจ้ยน้องโจ้เอาแล้วโจ้ไม่มา
ใช่ครับ เพราะว่าพี่โจ้ไปจันทบุรีครับผม อ่าฮะแล้วก็เจ้ย พี่โจ้ไม่มาเพราะว่าไปจันทบุรี เจ้ยมาแทนพี่โจ้เจ้ยจะทำอย่างจริงจังและจริงใจ ไม่ให้พี่โจ้เสียใจ เจ้ยจะไม่จุกจิกจู้จี้จับจ้วงพี่โจ้จริง ๆ แล้วเจ้ยจิตใจดีกว่าพี่โจ้เอาเจ้ยมาแทนพี่โจ้ได้ไหมจ๊าบถึงเจ้ยไม่จ๊าบแต่เจ้ยจะมาจะยิงจามาจะยิงจามาจะยิงจา
ทืบเจ้ได้ไหม ทืบแม่งได้ไหมน้อยโจ้
น้องโจ้
อ๋อก็คือไอ้โจ้ไม่มาใช่ไหม
อ๋อแล้วเมื่อกี้อ่าน
อ๋อ อ่านเลยนะ
จดไว้แล้วก็อ่าน
คือ
ใช่ครับอ่าน
ไอ้ที่อ่านนี่คือ
มา
เตรียมมา
เตรียมมาอ๋อ
พี่โจ้ฝากมา
อ๋อพี่โจ้ฝากมา นี่นะอ่ะมาก็ต้องบอกว่าไอ้โจ้ไม่มาวันนี้ก็เลยเอาน้องโจ้มาแทน
ครับ ไอ้เจ้ยมาแทน
ไอ้เจ้มาแทนไอ้โจ้
เจ้ยเป็นน้องโจ้
ใช่แล้วก็
ส่วนโจ้เป็นพี่เจ้ย
พี่เจ้ย
วันนี้เจ้ยไปจันทบุรี
ไอ้โจ้
ไอ้
ไปจันทบุรีแล้ววันนี้เรามาเปิดจ่องจันทร์ไม่ใช่
โจ้ ไม่ใช่
เปิดกล่อง
กล่องอะไรครับตัด
ไปรษณีย์ใช่ไม่รู้ใครก็ส่งผิดกูเห็นวางอยู่ร้านข้างบ้านกูขโมยแม่งเลยไอ้สัตว์
เอาเหรอ กล่องใครก็ไม่รู้ไอ้เนี่ย
วางกูเห็นวางนานแล้วไอ้สัตว์
ไม่ใช่ คือกล่องสุ่มหลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามันมีแบบนี้ขายด้วย
บนโลก
บนโลกนี้คือเป็นกล่องสุ่มเสื้อวินเทจ
ใบนี้ now ใช่
เราจะมาเปิดแข่งกันเลยใช่ไหมว่าดูเลยว่า3กล่องเนี่ยใคร3เรา3คนเนี่ยใครจะได้ดีที่สุด
ใช่ เฟี้ยวอ่ะ
ใครจะเฟี้ยวที่สุดโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสับกล่องกับกูไหมสับกล่องกันไหมสับไหมจะสับไหมหรือว่าจะเอาตรงนั้น
นะ กูว่ากล่องกูน่าจะดีแล้วแหละ
เอาตรงกูไม่เห็น
อันนี้ใครวางเนี่ยอันนี้ใครเลือกเนี่ย
ไม่รู้
ใครเลือกกูเนี่ย
กูไม่รู้
หยิบมาก็วางเลย
กูมาถึงปุ๊บแม่งก็มาอย่างนี้แล้วให้กูมาถ่ายแล้ว
มันจะได้กี่ตัว 1,500 1,500นี่จะได้กี่ตัว
เขาเคลมว่าได้8 ถึง 12 ตัว
8 ถึง 12 ตัวนะครับ อาเจ้ยแรกได้กับพี่ป่ะ
แรกเปล่า
ไม่แลก
ไม่แรก
เฮ้ยไม่แลกร้านแรกกูเอ้ยกูไม่แลกกับมึง
เอา มึงไม่แลกกูก็แลกกับใครไม่ได้แล้วเลย โหกูได้เลยเนี่ย
เริ่มเลยนะ
เอาตัวแรกก่อนเลยกูก่อนการ์ตูนแล้วอย่างเงี้ยอันนี้คืออะไรมาริโอ
แน่ นี่ไงกูบอกแล้วกูมาแน่เดี๋ยวบีเทิลครับเย็ดเค โอ
ไซส์ดีไซส์
้
XL ไซส์ดีเฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่บล็อกเล็กอันนี้บล็อกใหญ่ประมาณ 500อกดี
ไม่อกดีอ่ะ
XL นะครับอันนี้แมว ทีมมึงตกเก้าอี้เลย
เฮ้ยไอ้แมวเขาก็เล่นอยู่ตอนเนี้ย
150 200ส่วน
แมวอ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยกูตามทุนอีก1,000นะเนี่ย ตัวเดียว
เออว่ะ กูตามทุนอีก1,200มึงอะตามทุนอีก1,300
มาตัวต่อไปเลยโอ้โหตาไอ้เหี้ย
คิว 200 กูเจ็ดแม่หลุดแล้วมั้งเนี่ย
แลกทันไหมพี่ตอนนี้
กูอยากแลกออกมาเลยไอ้เหี้ย XL
ร้านคุณขายอะไรเนี่ย
ที่กูปิดไปประมูลในไลฟ์สดนะ
อ่ะ
1,300
ตัวเนี้ยนะ
เขาให้มาเองเขาให้ราคามาเองไอ้เหี้ยถ้าตีราคาก็ได้ประมาณอ่ะตีไป800
800 โอ้ยเหี้ยกูหลุดทุนปะเนี่ยกูเหลืออีก200อ่ะ เฮ้ยกล่องดีว่ะ
เฮ้ยกูโปเกมอนได้เฟี้ยวก็เป็นลายการ์ตูนอันนี้ก็
อะไรอะ อะไรอะ
โคตรกากเลยอะ
ไม่พระบางพระบางพระบาง 90
เอาบางเอาบาง อันนี้ก็ได้ประมาณ 150 200ดูลายหลังมันเป็นลายมอสโชว์ลายหลังนี่สวยนะ
เนาะลายหลังสวยเนาะ
ก็อย่างนี้ก็ได้ประมาณ300อ่ะ
ง่ายๆว่ากูหลุดทุนแล้วล่ะตอนนี้1,500ผมหลุดทุนแล้วนะตอนนี้เหลือ2
สามตัวหลุดเด็ดแม่
3ตัวผมว่าผมหลุดแล้ว
ของผมมันอยู่ก้นๆพี่
นี่
อ๋อ อยู่ก้นๆอย่าบอกเอ้ยของกูปะหน้าปะเนี่ย
เรียก
Homeland Security คืออะไรไม่รู้จักอีกแล้ว
500พอ อันนี้ก็เป็นเหมือนงานขายแล้วมันอินเดียก็ประมาณ200
ลายนะ เนาะ เอาให้100ก็ได้
เด็ด
ใครเอา100นะ
นี่
นี่หลุดทุนแล้วไอ้สัส
เรียบร้อยครับ90
เฮ้ย เย็ดแค่
ไม่อันนี้มันเป็นมุมเฮ้ยเย็ด
เฮ้ยเฮ้ย
เด็ดเลยเนี่ย
เฮ้ยเย็ดลูก
มีด้วยมันเห็นนะวะเนี่ยแล้ว
ไม่ติดเองหรือเปล่า
ไม่ใครมันติดเองอะ
เดี๋ยวกูพิมพ์มาติดให้
นี่เห็นไหม
เฮ้ยเชี่ยอันนี้90อันนี้วงอะไรวงอะไรอ่ะ
90มันเป็นคันที่เว้ย
เท่าไหร่ครับตัวนี้ขายเท่าไหร่
ดีนี่ก็600-700
เอาเนี่ยผมให้100เอ้ยผมให้50 บาทก็ได้อ่ะอันนี้
อะไรนะ
ป้ากี่เล่น
ไฟฟ้ากินได้ปี2000ต้นอ๋ออันนี้เป็นธรรมดา
เย็ดลูก
อันนี้น่าจะ150
เฮ้ย
200ตีไป 200 เฮ้ยนี่ดีหลายรอบหลายรอบด้วย
90 งานปลา เฮ้ยแต่สวยว่ะเอาให้แฟนใส่ดีกว่าเลย
สวย เฮ้ยกูมีแต่การ์ตูนเหรอวะฮะ
เฮ้ยนี่ไงผมก็การ์ตูนเหมือนกัน
อะไรการ์ตูนเอ้ยอันนี้200
มิกกี้เมาส์ เย็ดลูกอะไรเนี่ย
นี่ของกูก็
มีคอนนึกว่าสกิลโลสัส
อันนี้ก็ประมาณ 200โอ้ยเจ็ดแม่
เฮ้ยสลิปน็อต เย็ดแม่ตัด
โอ้
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยปี2000ต้น
เชี่ยโอ้แต่อกเล็กไปหน่อยว่ะ
ไอ้เหี้ย
ทำไม
ไอ้เหี้ยมันคือปี2000ต้นเว้ย
อ๋อเหี้ยเท่าไหร่เนี่ยตัวเนี้ยเหี้ยไม่รู้อ่ะ
ถ้า
แต่อกเล็กว่ะ
อกใหญ่ๆก็มีพันกว่า2,000อ่ะ
อันนี้น่าจะสัก400 500
บ้าซื้อนะไอ้เหี้ยเขาซื้อกันยับเลยคนดูอ่ะ
จริงเหรอ2,300ป่าวะ
2003ปี2000ต้นเพราะป้ายนี้มันป้ายกินได้2000ต้นนี่สักพักแม่งตอก2019บ้าไปเลยกูชัวร์
2,000 อ่ะอกหน้าไซส์ S อ่ะเฮียกูรวยแล้วว่ะ เฮ้ย
ไอ้ที่นี่200
โอ้เอาอีก10 กล่อง
เฮ้ยแต่ว่าเขาจำกัดนะว่าคนหนึ่งห้ามเกินกี่กล่องนะ
เอ้ยแบ็คแพนเตอร์ อ๋อเหรอ
เออคนหนึ่งห้ามเกิน 100กล่องเฮียบอก
มีแต่เหี้ยนี่ เขาบอก
เฮ้ยเย้
เย
คือโช้ว์มึงมันยังอ่อนอยู่เลยดูดิดูดิ
โอว่า University
250 300นี่เลย 300โอ้
ครับ
อยู่ไหนเนี่ยรายละเอียด
เชี่ยกล่องกูแม่งดีว่ะเฮ้ยเย้ลายมันเอาอยู่
ค่อยๆมาค่อยๆมาค่อยๆไป อันนี้ก็เป็น Star Wars
มาเวลนี่หว่าตัวอะไรวะ
มินเอ้ยมินเนี่ยนเออดีอุ้ยสภาพ
อ๋อ
มีป้ายด้วยนะพี่
ดีนะ
8 9กูได้10 ตัวว่ะ
เอล
10ตัว
อันนี้การ์ตูนเรื่องอะไรนะพี่
เนี่ย
คุณไม่เคยดู
สนุปปี้
สนุปปี้
เช็ดแม่แล้วมันคิง
หมาน่ารัก
อันนี้การ์ตูนไซส์ S ก็ประมาณ150 200
โอ้ยกูไม่น่าดีใจเลย
โอ้โหมาเวลครับผมกัปตันอเมริโกย
ก็ได้อยู่นะครับ
เฮ้ยนี้ไซส์ L เนี่ย
หมดแล้ว เฮ้ยกูหมดแล้วอ่ะ
ตัวท้ายของผมนี่เลย แน่หมดแล้วผมมีตัวเดียว
อะไรอ่ะ
ACDC
โอ้เจ็ดแม่โอ้โห
เฮ้ย
ลิควิดบู
เย็ดแม่
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ตัวเดียวก็คือหลุดเลย
เท่าไหร่วันนี้พันบวก
ต้องมีพันขึ้นอยู่แล้วตอนลิควิดบู
ไม่มีใครรู้จักแมวอียิปต์มั้ง
แม่
แต่งาน90นะเฮ้ยของผมหมดแล้วผมได้10ตัวหมดแล้วเดี๋ยวผมมาดูดีกว่าว่าผมจะได้เงินเท่าไหร่
มันได้กี่ตัว
เฮ้ย
เจ๊หมดแล้วเหรอ
เฮ้ย
หมดแล้วครับ
ไอ้เจ้ยมีน้อยวะแต่ว่ามันได้ตัวโดดเลยนะอันนี้ก็ลูนี่ตูแต่ว่าไซส์เล็ก
หมดยังเนี่ยตัด
ยังเฮีย
เฮ้ยมึงได้เยอะอะมึงได้หลายตัว
กูเปิดช้า
มึงได้หลายตัว
การ์ตูนล้วนๆเลยสัตว์
ที่มันแล้วแต่ดวงปะวะ
เออแล้วแต่คนวะ
เดน
เออ Walking Dead Walking Dead เออเฮ้ยของผมไม่มีหัวโดดว่ะแต่ว่าโดยรวมก็น่าโอเคอยู่นี่
เออ เฮ้ย
Power Ranger
เย้ได้ Power Ranger
เฮ้ยเจ๊มันก็250 300
อ่ะมาเปิดหมดแล้ว
เอาของกูนะ
เลอะด้วยเนี่ย
เอ้ยแต่น่าจะซักออกเพราะว่ามันเป็นพวกคราบน้ำมันนะมึง
เฮ้ยจริงเปล่า
100เอากูให้100ไอ้เหี้ยเนี่ยต้องมีอยู่แล้ว300 200 5 6 200 300เพราะมันเป็นการ์ตูนลุ้นตูนเนี่ยเอากูให้200เลยไอ้เหี้ยนี่ก็ต้องมีอยู่แล้ว300มาเวล ให้100ด้วย 12ให้100พอ
1,200 อ่ะ1,300 นี่
13ไอ้เหี้ยเนี่ย
ตัวนี้
ทีเด็ดกู ตัวเนี้ยผมขายนะ800ออกแน่นอนก็เท่าไหร่ละ
จริงเหรอ ถ้าแบบคนทำถ้าร้านแบบเล็กๆเนี่ยขายเท่าไหร่
500เอาคิดแค่ว่า500พอ
โง่ๆเลยอ่ะ500มา
500อันนี้ก็200 1,800 1,900 2,000ไอ้เหี้ยนี่เอากูคิดแค่200ว่ะลงทุน1,500ได้กำไร
700
700นี่คือราคาถูกเลยนะเห็นไหมราคาดีด้วยดูหอยเจ้ย
ต่อไปน้องเจ้ย
อันนี้100ตัวแรกอ่ะ
ดูราคาให้น้องหน่อย
โอ้ป้ายลิควิดบูนะป้ายลิควิดบู1,000ต่ำๆเลย
เอาแบบน้องเจ้ยที่เพิ่งเข้าวงการมาขายอ่ะมึงคิดว่าน้องจะขายได้เท่าไหร่
มึงโดนกูฟันหัวแบะแล้วป่ะ600อ่ะ
600
หัวแบะเลย
อ่ะดีอ่ะให้600
อ่ะเฮ้ย800ด้วยว่ะ
อ่ะ800โอเคเอาแบบโอเค 800
800 เพราะว่ามันเองก็สภาพมันดีอ่ะ 800ไอ้เหี้ยเนี่ยชัวร์ๆเลย200ก็1,000ละ
เยี่ยตามอีก500เอง
มินเนี่ยน200ออกสนุปปี้ก็เท่าไหร่ละ
ร้อยเดียวไป
อ่ะ1,300นี่มา200พอ1,400 1,500
1,500
นี่น้องแมว
น้องแมว200 1,600 1,700
1,600 1,700
อันนี้อะไรเนี่ย วงบ้านข้างๆ
โอ้โหมาก ไอ้สัสอันนี้200 200พออันนี้ก็ลายรถธรรมดา100แล้วกันอันนี้90 ลายฟอนต์ลายสวย
เฮ้ยสวย
ขาวขาว200พอ2,100 2,200เท่ากู
2,200เท่ามึงของกูตัวแรกเลยแต่ว่า 90 งานวิว
อันนี้ไอ้อย่างเงี้ยก็ต้องมี300อ่ะ
กูให้ร้อยเดียว
100เดียวด้วยไอ้สัส
กูให้ร้อยเดียว
โอเค
ต่อไป Lion King อันนี้50 บาท
50 บาทด้วย 150 ด้วย
50 บาท 150อันนี้ มาเวลอะไรชื่ออะไรนะไม่รู้จักว่ะ
พันนิช
Punisher
ชยากา พันนิชเอ้ยป้ายอะไรโอ้ยป้ายมาเวลเหรอ
เล่นไหมเล่นไหมเล่นไหม ป้ายดำ
เชี่ย
เฮ้ย
ป้ายดำโอ้โหป้ายดำก็ต้องมี400
ทำไมอ่ะทำไมป้ายดำแพงอ่ะนี่ไม่รู้อ่ะ
เออเคยป้ายหน้าแล้วมันเปื้อน
อ๋อนี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ไอโอว่า ป้ายดีสเตทแมนก็จะเป็นมหาลัยอ่ะ150 700ละ
เฮ้ Slipknot ครับทุกคนร้อยเดียวไป
อ่ะ ร้อยร้อยหนึ่งก็ซื้อ
ไม่อันนี้กดเต็มดิ
ถ้าเนี้ยกูมองว่าขายอ่ะยังไงก็ออก1,000ก็ออกแต่ว่าขายแค่800พอ
ก็จะ800ให้ 700
800 ไอ้เหี้ยนี่ก็
กล่องนี้ 100ไหม เข้าสุดเหรอ
เหี้ย
90งาน
หลายรอบอันนี้200พอ
โอ้ยเหี้ยนี่อันนี้กูฟรีดีกว่าอะไรก็ไม่รู้นะ
ยัดดู
ฟรีไป
ฟรีดิ
ไม่อันนี้อะไรนะ
สรุปแพ้กู
Homeland Security
มันไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้
Homeland Security คือไม่รู้นี้ 100
อ๋อมันเหลือนี่ว่ะ ลายมัง 100ด้วย
เท่าไหร่นี่ The Wonder Year น่าจะเป็นวงนะ
โอ้โห อ๋อ ที่มันกล้าเล่นเพราะมันมีของดีสัตว์เนี่ย
นี่เท่าไหร่อันนี้ก็ไม่รู้นะ
วง300อ่ะ350ต้องมีอ่ะ
300เท่าไหร่ละ
300 เป็น1,700 2,000ละ
2,000นี่สด
100
เฮ้ยไม่เอาดิเฮีย
100 นึงดิ ไอ้เหี้ยใจมึงไม่ได้อะ
ไอ้เฮียดูป้ายด้วยดูป้ายด้วยปั๊มคอดิ
ไอ้เหี้ยใจมึงอ่อนว่ะ
เลเซปินอันนี้เท่าไหร่นี่เท่าไหร่เอา
800ป่ะ
700ป่ะ
กูเอา
อุ้ยนี่อ่ะตัวสุดท้าย The Beatles
300ไป
คุย เอาหน่อยดิอันนี้ต้องอัดหน่อยดิ
อ่ะ400 500 27 28 29 30 31 32 3,200
500 3,200อันนี้คือแบบผมแบบว่าแบบ
กลัวสตีนอ่ะ
ตีราคา
อยากแดกตีนอ่ะ3,200
เท่าไหร่นะ 3 ลบ 1,500
เหลือโอ้โหได้กำไร200นะ
กำไรเท่าไหร่นะ1,700 1,700เชี่ย
1,700โอเค
เฮ้ยโอเคเลยนะ
ได้เลย
ผมว่าโอเคเลยนะเพราะผมได้สรุปแล้วนะครับผมได้กล่องนี้ผมได้กำไร 1,700กล่องนี้แต่ได้กำไร700กล่องนู้นเจอได้กำไรอีก 700เฮ้ยตัดแต่ว่าถ้ากูอยากได้กล่องแบบนี้กูจะไปหาซื้อได้ที่ไหนตัด
700 อ่ะตรงร้านตรงนู้นอ่ะ
อ๋อไปหยิบมาจาก
เขาวางเขาวาง
ไม่ใช่เอาบอกแอบบอกช่องทางในการซื้อกล่องพวกนี้หน่อยดีกว่า
เป็นไงล่ะ
โอ้เฮียว่า เจ้ยครับเมื่อกี้พี่ตาพูดว่าอะไร
อะไร ก็คือถ้าใครอยากได้กล่องแบบนี้ถ้าใครเห็นสไตล์เสื้อแล้วก็ชอบแบบนี้ก็ไปกันที่เพจ
ครับ ครับ
Shoipsi นี่เลย
ท็อปสี่เลยนะครับผม
ก็คือเขาไม่ได้มีแค่1,500นะมีหลายราคาไม่ใช่ว่าทุกอันจะได้โหดแบบนี้ก็ให้เห็นเลย
อื ม
เห็นเลยว่าแบบมันค้ากันจริงๆก็ลองดูถ้าใครชอบก็ลองเข้าไปสั่งดูแต่ว่าผมรับประกันแล้วกันว่าไม่โกงเพราะว่ารู้จักไอเฮีย ส่วนใครชอบกระสอบก็ไปที่เขาได้เขาขายกระสอบ
มีกระสอบเหมือนกันใช่มีหลาย
เอาง่ายๆไอ้ทุกคลิปที่เราทำอ่ะน่าจะมา 70% อ่ะเราสั่งจากเขาแหละ
ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราเพราะว่าพวกเราก็ทำคลิปช่วงนี้จะไม่ได้ออกไปไหนเพราะโควิดออกไปไม่ได้จริง
ครับผม ครับผม ใช่ก็อย่าลืมเราฝากช่องทางติดตามด้วยครับใน IG นะครับ Dogtezshop ใน Facebook นะครับก็เป็น Dogtezchannel นะครับผมมาแล้วก็ IG ผม IG โจ้ IG ตานะครับก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ
ฝาก IG ร้านโจ้ด้วยอ่ะ
ฝาก IG ร้านโจ้ฝาก
ฝาก IG ร้านตัดด้วยอ่ะนานๆหน่อยขอนานๆมีนะ
ฝาก IG ร้านเนียนด้วยครับ ไม่จะไม่มีจะไปสร้าง
เดี๋ยว
ขึ้นหน่อยโอเคอันแล้วสุดท้ายจะขาดไปไม่ได้เลย
ฝาก IG ร้านที่เอากล่องอะไรแบบนี้สวยๆมาให้เราดูด้วยแล้วกัน
ครับไม่ Facebook
Facebook
โอเคก็วันนี้มีเท่านี้นะครับลาทุกคนไปก่อนครับผม
แล้วพบกันใหม่กับ
Dogtez Channel
มึงใส่หน่องจังเลย
ทำให้มันรุนแรงหน่อย
รุนแรงดิ
ขอรุนแรงหน่อย
ขอดีๆ มึงออกไปอ่ะแล้วก็ไปพื้นหมื่นที เฮ้ยเก็บเฮ้ยอยากได้ตรงนี้ว่ะ
คัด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 ครับคัดครับคัดครับคัดครับ คัดครับคัดคัดกล้องไหนครับ
ครับ ไอ้เจ้ยเข้าไปครับ
เข้าไปครับ
ขาด
แค่นั้น
โอเค